อ่ะ เอ้ยทุกคนสวยและแดดดีที่หันคานะทุกคนก่อนที่เราจะไปกินตรงนู้น เดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำก่อน อุ้ยสวัสดีค่ะ เอา เอ่อ
น้ำอะไรดีคะ มีหลายอย่างเลยนะคะทางนี้เป็นชาไข่มุกค่ะทางนี้เป็นเมนูแนะนำผลไม้สดอยู่เมนูนี้
เรียนตรงนู้นและร้านอยู่ตรงนี้ อ่า น้ำปั่น ทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเช้าถึงสองทุ่มเหรอคะ
ค่ะสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง เอ้ยทุกคน อันนี้เป็นเมนู เอ วันที่เป็นถนนคนเดินร้านพี่เปิดไหมคะ
เปิดค่ะ
เปิด อุ้ยได้แล้วว่างแวนใจโอเคอะไรคะ
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ นี่ค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วทุกคนไป ค่ะ หันคาสวยเนาะ